สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ เอส ซี แป้งนะคะกับ Ford พี พี เอส Auto Trade ลำลูกกาสาขาคลองสี่เนี่ยที่นี้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวรถเจ้ารุ่น Everest Sport นะคะ สีขาวมุกคันนี้เลยนะคะ ที่เห็นด้านหลังอยู่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้มีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็มาดูรายละเอียดนะคะของตัวรถว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะตัวนี้ก็เริ่มต้นจากหน้ากระจังหน้านะคะ ก็เป็นชุดแต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะส่องสว่างนะคะ แล้วก็ หน้ากระจังก็คือจะเป็นแบบว่าเเพิ่มความหรูหราความสวยเท่แบบมีสไตล์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้า Mustang นะคะ ก็เห็นอย่างที่เห็นเลยนะคะ ตัวนี้ก็เวลาที่เราเลี้ยวหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะด้านไฟไฟเนี่ยเขาก็จะขึ้นกับพริบแบบนี้นะคะ เพิ่มความดูหรูมีสไตล์ยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความสว่างได้สว่างมากขึ้นกว่าเดิม นะคะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่ามาดูด้านข้างกันดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีคิ้วล้อนะคะ เป็นแบบดำเรียบนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เข้ากับชุดแต่งด้านหน้าด้วยนะคะ เป็นสีชุดแต่งเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็ก ขอบ ยี่สิบ นะคะแล้วก็คือแถมให้ลูกค้าเป็นขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ พร้อมกับลายเนี่ยคือเป็นลายดอกไม้ที่ลูกค้าเลือกเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับยางโอตานินะคะ ช่วยให้การขับขี่เนี่ยได้ ดีทุกสถานการณ์นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะก็คือจะเป็นแรปหลังคาให้ด้วยนะคะ อย่างที่เห็นหลังคาด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นสีดำเงา อันนี้ลูกค้าก็คือเลือกมาเองเลยว่าเป็นแบบแรปหลังคาครึ่งคันนะคะ สีดำเงานะคะ ก็คือจะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ ได้จะได้เข้ากับตัวชุดแต่งของ Everest Sport เขาด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ อันนี้เราก็คือทำกันรอยให้ด้วยนะคะ เป็นเป็นถาด รองมือจับนะคะกันรอยเวลาที่ลูกค้าคุณลูกค้าใส่แหวนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้มันก็คือจะกันรอยนะคะ ไม่ให้เป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายนะคะ นะคะ ด้านข้างก็เป็นแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ด้านล่าง แล้วก็เดี๋ยวมาถึงข้าง ข้างหลังกันดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นด้านหลังนะคะ ของตัวเจ้า Everest Sport อันนี้ก็คือเป็นชุดแต่งเป็นไฟท้าย จี แอล ซี นะคะไฟท้าย จี แอล ซี ก็คือเขาก็จะเป็นโคมดำแบบนี้ให้นะคะ เพิ่มความหรูนะคะ ดูมีสไตล์ แล้วก็เวลาเปิดทำใช้งานเนี่ย ก็คือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะขึ้นแถบสีส้มด้านข้างนะคะ ถ้าเป็นเปิดไฟ เลี้ยวหรือว่าไฟเบรกก็จะมีไฟสีแดงขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราก็ทำเพิ่มให้อีกค่ะ ก็คือจะเป็นไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ อย่างนี้เลยก็คือจะเป็นแบบมีเส้นสีแดงมีอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มันก็จะได้ให้เข้ากับตัวด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็ นะคะเดี๋ยวลองดูนี่ค่ะ เวลากดเบรกเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแบบจุดๆแบบนี้เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความสวยความดูดีนะคะ กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ ด้านล่างก็ก็เป็นเหมือนกันเลย จะมีเส้นขึ้นเหมือนกันเลย นะคะ แล้วก็เป็นโคมดำให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวคิ้วคาดท้ายค่ะ คิ้วคาดท้ายก็จะเป็น อ่ามีไฟขึ้นนะคะ เป็นเอเวอเรสต์การเวลาที่ลูกค้าเบรกหรือถอยเนี่ยเขาก็จะขึ้นไฟในตัวหนังสือเอเวอเรสต์เหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยงามแบบนี้เลย อันนี้เราก็แต่งให้ลูกค้าเลยค่ะ เพราะลูกค้าอยากได้แบบนี้เราก็จัดให้นะคะ พร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัว เอเวอเรสต์ สปอร์ต กันดีกว่านะคะ ว่าภายในเขากว้างแล้วก็มีชุดแต่งประดับชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ ในรถ อ๋อด้านในค่ะ นะคะ นี่เลย ตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่า ความกว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายค่ะ เบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยคอนโซลหน้าเนี่ยเป็นแบบเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะ จะได้ตรงคอนเซปต์ของตัว เอเวอเรสต์ สปอร์ต นะคะ เป็นแบบที่อ่าเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเพิ่มความหรูหราดูมีสไตล์ด้วยเป็นแนวสปอร์ตได้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนเบาะหนังเนี่ยก็คือจะเป็นอ่าตอนนี้เราจะคุมอยู่นะคะ แต่ว่าเบาะหนังเนี่ยก็จะเป็นตัวสปอร์ตนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีน้ำเงินเช่นเดียวกัน ให้ได้เข้ากับตัวรถนะคะ นะองปิดแรงได้เลยเพราะว่าฟอร์ดเราแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังแคมเปญดีกว่าว่าตัวนี้นะคะมีส่วนมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับที่น้องแป้งรีวิวไปถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับแคมเปญและก็ชุดแต่งนะคะ ก็ทักเข้ามาหาน้องแป้งก็ได้ หรือว่าทักกับทีมงานของเราได้เลยนะคะ inbox เข้ามาหรือว่าติดต่อทางทางเบอร์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย